สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับตัวหมอนะครับ มาเล่นเกม Identity V มาเล่นหมอ เห็นว่าหมอมันปรับการเล่นนะครับ ว่าฮิวเร็วขึ้น แต่ว่าจะฮิวได้แค่ 0.5 เท่านั้นนะครับผม ก็มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า โอ้ มาถึงก็เจอฆาตกรเลย อยากรู้จังว่าฆาตกรใคร โอ้ นักบวชหญิงโดนแล้วครับ เป็นขาวดำนะครับ อู้ฉาง กลับไปซ่อมกันดีกว่า ซ่อมต่อครับ แต่เสียงหัวใจอยู่ใกล้มากครับ กด เพอร์เฟกต์ ไปครับ ตอนนี้น่าจะไล่นักบวชหญิงอยู่ ตอนนี้หนีไปแล้ว อยู่ไกลละ ไกลตัวเราแล้ว ฆาตกร โอ้โห ล้มแล้วครับ เพิ่งซ่อมได้แค่ครึ่งหนึ่งอ่ะ ตอนเนี้ย โอ้โห ล้ม โอเคครับ ดึงขึ้นมาแล้ว พานั่งเก้าอี้แน่นอน ติ้นไป เอาใกล้ซ่อมใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห นั่งเรียบร้อยครับ อยู่ตรงใกล้ๆเราครับ เดี๋ยวเราซ่อมเครื่องนี้ให้เสร็จก่อน เพราะว่าเพื่อนอีกคนน่าจะมาช่วย ติดไปอีกหนึ่ง เหลือ2แล้วครับ เราต้องไปช่วยกันแล้ว ไปช่วยกันหมอกับนักบวชหน่อย กันครับ เอ้ย พับไม่ทัน จะพับใส่อู้ฉางหน่อย ไม่ได้ ต้องไปกันให้หน่อย ไม่ได้นะ กันให้ กันให้ โดนให้ สวย ตีโดนผมไปทีนึง ซ่อมครับ เนี่ยครับ ซ่อมเร็วขึ้นมากครับ แต่ว่าซ่อมได้แค่ 0.5 เท่านั้นเอง นี่ครับ จะซ่อมได้แค่ 0.5 ต้องซ่อม2ทีอ่ะ ถึงจะเลือดเต็มนะครับ เรียบร้อย ซ่อมเลือดเต็ม เหลือ2เครื่องครับ รีบไปปั่นไฟดีกว่า ปั่นเครื่องถอดรหัส เกมนี้ถือว่ามาดีครับ เกมเร็ว ปั่นไฟอยู่ นักบวชหญิงไม่รู้อยู่ไหนครับ ตอนนี้ หัวใจเต้นอยู่ใกล้ๆครับ โอ้ ล้มอีกแล้วครับ อยู่นู่นเลยครับ กำลังซ่อมอยู่ครับ เพิ่งสังเกตในหมอมี2นะเนี่ย นักบวชหญิงมี2 <laughs> แต่นักบวชหญิงอีกคนนี่โดนไล่ตลอดเลย เออ ไม่อุ้มเลยครับ ทำไมไม่อุ้มก็ไม่รู้ ไล่ใครอยู่หรือเปล่า เราซ่อมไปดีกว่าครับ เอาเกมให้เร็ว อ๋อ ลุกขึ้นมาแล้วครับ จะรอดหรือเปล่า เร่งถอดรหัสแล้วด้วยครับ เออ กด perfect รัวๆครับตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าอีกคนนึงนี่จะซ่อมได้ถึงไหน อ๋อ อีกคนถ่วงผู้ล่าอยู่ครับ นักบวชอีกคนนะครับ เออ โอ้ย <laughs> พลาดเฉย บาเอ้ย อุตส่าห์กำลังจะสวยๆเลย เดี๋ยวติดอีกเครื่องนึง เออ เสร็จอีกเครื่องนึงครับตอนนี้ ต้องหานักบวชหญิงอะ อยู่ไหนหนอ อยากฮิวเขาจังเลย อยู่ไหนอะ อยากไปฮิวมากเลยอะ นี่ครับ มีคนซ่อมอยู่ อ๋อ โดนไล่อยู่ครับ งั้นซ่อมด้วย ให้หมอจุกไปก่อน เอ้ย ไม่ใช่นะ หมอนี่นะ นักบวชหญิง การให้เขาก่อนครับ ไม่ได้ ฆาตกรอยู่ใกล้ๆ อันตราย เออ โดนทีนึง ผมไปกระแทกหลายครั้งแล้วเนี่ย ไปดีกว่า น่าจะตามผมแน่เลย ไม่ตามครับ อะไรกัน น่าจะตามนักบวชอะ ต้องฮิว2ครั้งอะ ถึงเลือดจะเต็ม ฆาตกรอยู่นี่ครับ ว่าไง เลือดเต็มอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ้าว ฆาตกรยืนนิ่งเลยอะไรอะ อะไรของเขาเนี่ย เออ เครื่องติดด้วย กำ มาเครื่องติดตอนที่ผมกำลังจะพับไม้เลย บ้าบอ ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว ลืมดูประตูทางออกด้วย ไม่รู้อยู่ไหน นักบวชหญิงก็ยังไม่ได้ซ่อมครับ เอ้ย ยังไม่ได้ฮิว <laughs> ยังไม่ได้ซ่อมอะไรล่ะ โอเคครับ เกมนี้ น่าจะชนะได้ แต่เมื่อกี้เขาออกหรือเปล่า เหมือนเป็นบอทยังไงก็ไม่รู้ แล้วเหมือนใครจุก เอ้า ผู้ล่าออกเลยครับ <laughs> กำ เอา ผู้ล่ายอมแพ้ครับผม เจอหมอเจออะไร <laughs> เจอแท้งเข้าไป ปั่นไฟเร็วไป ยอมแพ้เลยครับ ก็สลับ หมอนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือฮิวได้แค่ 0.5 แต่ว่าจะฮิวเร็วขึ้นนะครับ เวลาฮิวก็ต้องฮิว 2 ครั้งถึงจะเต็มนะครับ ผมว่าปรับมันมามันก็มีข้อดีข้อเสีย มันก็ พอๆกันนะ รู้สึกว่ามัน ปรับมันไม่ได้ แบบสรุปเลยว่าดีหรือมันแย่หรือว่าไง มันถือว่ากลางๆอ่ะ มันก็ดีตรงฮิวเร็วขึ้น แต่ว่า มันเสียตรงที่ว่ามันฮิวได้แค่ 0.5 นี่แหละ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดซับให้ช่องผมด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ช่อง Mayzagamer TV ฟิว